สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีกรกฎและสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ ความรักของคุณเป็นอย่างไร ความรักของชาวราศีกรกฎต้องพบเจอกับเรื่องราวอะไรบ้าง ใบที่หนึ่งครับ ใบที่หนึ่งบอกว่าไง เจ็ดไม้ เจ็ดไม้นี่มันต้องลักษณะของความจริงจัง จริงจังทุ่มเท ความรักของคุณเป็นอย่างไรตอนนี้นะ โหสู้รบตบมือต้องจริงจังต้องออกแรงต้องเหนื่อย เป็นไปได้ไหม เดี๋ยวเรามาดูต่อว่าเจ็ดไม้นั้นจะเป็นอย่างไร เรามาดูต่อว่าใบที่สองเป็นอย่างไรก่อน ใบที่สองใบบอกให้บอกว่า ต้องจริงจังต้องทุ่มเทมี The World ขึ้นอีก The World คืออะไรล่ะ ความพอใจเหรอ ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่า หรือว่าเรากำลังกระเฟียดอะไรกระฟิดกระฟาด หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งแหละ เพราะว่าอะไร เพราะว่า The World คือการจากลา คือการไปแล้วนะ หรือเราไม่โอเคกับตรงนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูต่อใบที่สามครับ ความรักของคุณเป็นอย่างไร คุณรู้สึกเหนื่อย เหนื่อยกับการทำงานเหนื่อยอะ เหนื่อยกับความรัก คุณอยากจะพัก คุณอยากจะสบาย ไม่อยากเหนื่อยแล้วอะ ลักษณะของไพ่ออกมาเป็นลักษณะว่า เฮ้ย ฉันไม่อยากเหนื่อยแล้ว ความรักทำไมมันเหนื่อยจังวะ ทำไมมันมีปัญหา มีอะไรต้องมาจัดการ ต้องมีอะไรให้ทำ มีอะไรต้องแก้ไข ทำไมมันมีเรื่องของความไว้วางใจเข้ามา มีเรื่องให้ต้องพิสูจน์ ต้องอะไรต่ออะไรมากมาย จนทำให้คุณรู้สึก โอ๊ย ฉันอยากจะพักละ ความรัก ฉันเหนื่อยมามากแล้ว ฉันอยากจะสบายละ เข้าใจปะ มันเป็นลักษณะความรักที่แบบว่าเจ็ดไม้มันต้องต่อสู้ต้องดิ้นรนแล้วมันรู้สึกว่าอยากจะปล่อยวาง อยากจะละแล้วอะ The World คืออยากจะปล่อยวางไม่เอาแล้วอะ มันเหนื่อย Empress คือบางทีอะ คุณอยากจะสบาย โอเคไหม อยากรู้สึกสบายไม่ต้องมานั่งแก้ปัญหาอะไร ใบสุดท้ายครับ บอกว่า ฉันอยากอยู่คนเดียว อ้าว ราศีกรกฎ เหนื่อยแล้วซึ่งความรัก ฉันอยากพักและอยากอยู่คนเดียว โอเคละ จบเลย จบเลย สี่ใบนี้ เรามาดูต่อ เรามาดูต่อ ตอนนี้สี่ใบนี้มันไพ่บอกว่าความรักที่เดินทางมาถึงจุดที่ว่าเหนื่อยกับความรักที่มันต้องต่อสู้ต้องแย่งชิง ตอนนี้คุณรู้สึกเหนื่อยมาก แล้วคุณก็อยากพัก แล้วคุณก็อยากอยู่คนเดียวด้วย โอเคปะ มันแปลว่าอะไรได้อีกไหม ตอนนี้เท่าที่เห็นนะ มันเป็นลักษณะว่าบางทีอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่ามันมีไพ่ของคำว่าตั้งครรภ์เข้ามาด้วยอ่ะมีอารมณ์บรรยากาศของคำว่า Empress เข้ามาคือ ท้องตั้งครรภ์ ถ้าความรักของคุณเป็นยังไงตอนนี้นะมันเดินทางถึงแบบว่าความรักของคุณมาถึงขั้นที่แบบว่า มีน้องกำลังดูกำลังเขาเรียกว่าอะไรเป็นคุณแม่มือใหม่ได้ไหม เป็นคุณพ่อมือใหม่เป็นคุณแม่มือใหม่ก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับผมเพราะว่ามีไพ่ของ Empress เข้ามาเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะ ใช่หรือเปล่าทีนี้ต้องให้ราศีกรกฎมายืนยันว่าคุณกำลังเป็นคุณแม่มือใหม่ใช่ไหมคุณเหนื่อยคุณอยากจะพักคุณอยากจะเอาเวลามาดูแลลูกที่อยู่ในครรภ์อย่างนี้ก็ได้ด้วยเช่นกัน ทีนี้เรามาดูต่อนะครับผมขออนุญาตขยายไพ่ ทุกใบเลย เจ็ดดาบเอ้ยเจ็ดไม้เป็นยังไงอ่ะเจ็ดไม้มันเป็นยังไงดูซิ มีเด็ดไม้นี่เป็น The Fool เข้ามา เอาแล้วนะเจ็ดไม้เป็น The Fool The World ไพ่ขยายเป็นอัศวินไม้ Empress กระทันหัน แล้วก็ Hermit เป็น The Star โอเคแหละเข้าใจแล้วครับว่าความรักของคุณตอนนี้เป็นยังไง คุณกำลังมีข่าวดีเรื่องเกี่ยวกับการตั้งครรภ์เพราะฉะนั้นทุกอย่างจึงหยุดไว้ โอเคเพราะฉะนั้นราศีกรกฎ พอเราเปิดไพ่ขยายมากขึ้นเราเริ่มรู้ชัดเจนแล้วว่า เฮ้ยมันเป็นไพ่ของความรักนี่นา สิ่งที่คุณทำมา เจ็ดไม้ เจ็ดไม้สิ่งที่คุณทำมานั้นความจริงจังที่คุณทุ่มเทให้ความรักที่คุณทุ่มเทให้ตอนนี้คุณประสบความสำเร็จแล้ว The Fool เข้ามานี่มีความสุขประสบความสำเร็จเรื่องอะไรล่ะสิ่งที่คุณรอคอยอ่ะสิ่งที่คุณเฝ้ารอสิ่งที่คุณปรารถนามันมาแล้วไง มันมาแล้วอะไรมาล่ะ คุณกำลังตั้งครรภ์แล้วคุณรู้ข่าวนี้แบบกระทันหัน เพิ่งรู้ตัวเฮ้ยฉันท้องเหรอเนี่ยเพิ่งรู้ตัว โอเคไหมเพราะฉะนั้น Hermit The Star ตอนเนี้ยคุณกำลังดีใจคุณได้รับข่าวดีและคุณเองกำลังดูแลรักษา ชีวิตน้อยๆโอเคละความรักมันเริ่มเปลี่ยนแล้วบริบทมันเริ่มเปลี่ยนแล้วในเมื่อจากคนสองคนเริ่มมีสามคนแล้วสามคนหรือสี่คน อันนี้แล้วแต่คนนะแล้วแต่ครอบครัวนะ แต่ตอนนี้คุณมีข่าวดีเข้ามาแล้ว กำลังตั้งครรภ์ โอเคเพราะฉะนั้น Hermit กับ The Star มันต้องดูแลมันต้องทำอย่างดีมันต้องใกล้ชิดมันต้องไปโฟกัสเรื่องนี้แล้วแหละ เพราะฉะนั้นความสุข ความรัก การดำรงชีวิต ผมบอกได้เลยว่ากำลังพบข่าวดีมีความสุขมันเป็นเรื่องของข่าวดีนะแบบกระทันหันด้วย แบบไม่ทันตั้งตัวเพิ่งรู้ด้วย ทำอย่างไรต่อไปตอนนี้ก็คือนี่แหละมันเป็นบรรยากาศของการเฉลิมฉลองเป็นบรรยากาศของความอิ่มเอมใจ ถ้ามองในแง่ของความรักตอนนี้มันก็เป็นความสุขที่พัฒนาไปอีกขั้นหนึ่ง ได้เป็นคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างนี้ นะครับผมเพราะฉะนั้น คลิปนี้เราก็ต้องยินดีกับคุณด้วยนะครับผมยินดีด้วยแหละเพราะว่าไพ่มันขึ้นมาอย่างเงี้ยถ้าเรา ถ้าอ่าน ตอนแรกก็งงนะ ทำไม Empress ขึ้นมาบรรยากาศอย่างนี้แต่พอเราเปิดไพ่ขยายปุ๊บเรารู้แล้วว่าอ๋อ7ไม้เนี่ย เขาอุตส่าห์มุ่งมานะอาจจะทำกิฟต์อาจจะทำ คือกว่าจะมีลูกก็ใช้เวลานานทำอยู่นานกว่าจะมีตอนเนี้ย มีความสุขแล้ว The World อัศวินไม้มันทำสำเร็จแล้วไง มันเป็นการรอคอยที่แบบความรักอย่างหนึ่งที่แบบว่าสมดั่งการรอคอย โอเคนะ เพราะฉะนั้นขอให้คลิปนี้ ขอให้คนที่ดูคลิปนี้ถ้าเป็นอย่างที่ผมบอกก็ยินดีด้วยขอให้มีความสุข นะครับผมขอให้ยินดีกับสิ่งที่ได้ โอเคละน่าจะเป็นเรื่องของความสุขแล้วล่ะเราคงไม่มากมายอะไรแล้วเพราะว่า จบแล้วไพ่บอกมาประมาณอารมณ์ว่า นี่แหละคือความสุขที่รอคอย โอเคนะครับ สั้นๆง่ายๆความสุขที่รอคอยนะครับความรักราศีกรกฎ จบแล้วนะขอให้ไพ่ทาโร่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะครับ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิป สอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ